Pūjā ca katā ca bhikkhūnamanuppadinnaṃ
ลำดับต่อไปเชิญประธานพิธีครับ ถือโอกาสนมัสการขอบพระคุณความเมตตาของพระเดชพระคุณพระเทพรัตนมุนีเจ้า
บรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แถวตรง
ครับ ในสักครู่จะมีการบันทึกภาพด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
หนึ่ง สอง สาม
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมตักบาตรนะคะ บริเวณด้านในนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง ให้จีถอยหลังหน่อยนะ อย่างน้อยสักคนละสององค์ค่ะ กำลังดี กันนะคะ กัน
หากเราพร้อมเร็ว กำลังเข้าสู่ ก็สมมุติว่า
ไทยรัฐ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แถวตรง วันทยา หัต
ต่อไปขอเรียนเชิญประธานพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย วางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
มือลง
ลำดับต่อไปประธานในพิธีกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และต่อจากนั้นจะร่วมยืนสงบนิ่งน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ข้าพุทธเจ้านายพชรเสฏฐ์ บุญศิริสาริศา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยข้าราชการและพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียง ณ ที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ยังล้วนคำนึงถึงด้วยความสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างไม่รู้ลืมเลือน เพื่อกำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถ วันนวมินทรมหาราช ตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา วันนวมินทรมหาราช
ท่านอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ เราจะบันทึกภาพและขณะมือลงอีกหนึ่งภาพนะครับ หมดมือลง
ขออนุญาตช่างภาพขยาย
เรียนเชิญค่ะ